สวัสดีค่ะทุกคน ปั๊มได้ไปอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งนะคะ หนังสือชื่อว่า Riktigt svenskt vett och etikett på lätt svenska นะคะ วันนี้ปั๊มก็เลยอยากจะเอาความรู้ที่ปั๊มได้จากหนังสือเล่มนั้นเนี่ยเนาะมาแชร์ให้กับทุกๆคนนะคะเป็นเรื่องของการกล่าวคำขอบคุณเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าคนสวีดิชเนี่ยเขากล่าวขอบคุณกันตอนไหนอย่างไรบ้าง มาดูอันแรกเลยนะคะ การที่ใครสักคนเนี่ยเสนออะไรให้กับเรานะคะ อย่างเช่น Någon frågar om du vill ha kaffe ใครสักคนถามนะคะว่าเราเนี่ยอยากจะได้อยากจะรับกาแฟไหมเงี้ยเนาะ ถ้าเราอยากจะรับกาแฟนะคะ เราก็ตอบได้ว่า ja tack นะแต่ถ้าเราไม่อยากจะรับกาแฟนะเราก็ตอบได้ว่า nej tack หรือว่า tack det är bra หรือว่าจะเป็น nej det är bra tack อันถัดไปนะคะ någon hjälper dig ใครสักคนที่ช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ตอบกลับไปได้ว่า tack för hjälpen tack för hjälpen นะคะ ก็คือขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือ อันถัดไปนะคะ någon vill hjälpa dig men kan inte ใครสักคนน่ะอยากจะช่วยเรานะคะ แต่ไม่สามารถช่วยได้เนาะ เราก็สามารถบอกเขาไปได้ว่า
Tack i alla fall. Tack i alla fall.
อย่างไรก็ขอบคุณนะ อย่างเงี้ยเนาะ อันถัดไปนะคะ Du lämnar tillbaka något som du har lånat การที่เราเนี่ยส่งของอะไรสักอย่างที่เราได้ยืมจากใครสักคนกลับไปให้เจ้าของเขาเนี่ยเนาะ เราก็จะพูดขอบคุณคนที่ให้เรายืมเนี่ยได้ว่า tack för lånet tack för lånet ขอบคุณสำหรับการให้ยืม ถัดไปนะคะ Du har ätit hemma hos någon นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยได้ไปรับประทานอาหารบ้านใครสักคน หลังจากรับประทานเสร็จแล้วเนี่ยนะ เราก็จะต้องบอกเขาว่า tack för maten tack för maten ซึ่งก็แปลว่าขอบคุณสำหรับอาหารเนาะ หรือว่าถ้าเราไป fika ล่ะ เราก็สามารถกล่าวขอบคุณได้ว่า tack för fikan
Du har varit på fest hos någon.
การที่เราได้ไปสังสรรค์นะคะงานปาร์ตี้ที่บ้านใครสักคนเนี่ยเนาะ และหลังจากนั้นเราได้มาเจอเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ เราก็สามารถพูดกับเขาได้ว่า tack för senast tack för senast นะคะ ก็คือถ้าไปตรงตัวขอบคุณสำหรับล่าสุดนะ หรือว่าขอบคุณสำหรับปาร์ตี้ที่ผ่านมาประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะ någon önskar dig något positivt ใครสักคนนะคะที่ปรารถนาดีต่อเราไม่ว่าจะโดยการพูดว่า lycka till lycka till โชคดี trevlig semester trevlig semester นะคะขอให้มีวันหยุดที่ดี grattis grattis แสดงความยินดีด้วยนะ เราก็ตอบเขาไปได้ว่า tack tack นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะปรารถนาสิ่งดีๆนั้นกลับไปให้เขาด้วยอย่างเงี้ยเนาะ เราก็พูดได้ว่า tack detsamma tack detsamma อันถัดไปนะคะ någon ger dig en komplimang någon ger dig en komplimang ก็แปลว่าใครสักคนนะคะ ให้หรือกล่าวคำชื่นชมแก่เรา อย่างเช่น vad vacker du är ทำไมเธอสวยขนาดนี้เนาะทำไมเธอสวยอย่างนี้ vad duktig du är Vad duktig du är นะคะทำไมเธอเก่งขนาดนี้ Bra jobbat Bra jobbat นะคะทำได้ดี เราก็ตอบเข้าไปได้ว่า tack นะคะ หรือว่าถ้าเราจะชมเขากลับไปด้วยอย่างเงี้ยนะคะ เราก็พูดได้ว่า tack detsamma tack detsamma สุดท้ายนะคะ และถ้าเราเนี่ยอยากจะกล่าวคำขอบคุณ โดยที่เราเนี่ยอยากจะเพิ่มน้ำหนักคำขอบคุณนั้นให้มันมีความหมายมากกว่าเดิมนะ เราก็สามารถพูดได้ว่า tack så jättemycket tack så jättemycket tusen tack tusen tack tack så hemskt mycket tack så hemskt mycket tack snälla du tack snälla du นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เนาะนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ปั๊มได้ด้วยนะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ Hej då!